สวัสดีค่ะ นางสาวสัจจิกาศรีรัตนสุวรรณนะคะ พวกเรามาจากทีมCODE-COACHนะคะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเป็นเว็บไซต์นะคะสำหรับโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะคะ โปรแกรมเมอร์มือใหม่นะคะ จะยื่นคำร้องขอมายังเว็บไซต์ของพวกเรานะคะ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ โดยโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะคะ จะสามารถเลือกผู้ที่ให้คำปรึกษาได้เองค่ะ ค่ะทางโปรแกรมเมอร์มือใหม่นะคะ จะสามารถค้นหาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาต่างๆ ของเว็บไซต์ได้ตรงนี้นะคะ โดยตรงนี้นะคะจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละภาษาค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกผู้เชี่ยวชาญในแต่ละภาษาได้ตรงนี้ค่ะ หากเรากำหนดที่จะเลือกของ HTML นะคะ สามารถคลิกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีชื่อผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถกดยื่นคำร้องขอได้ตรงนี้ค่ะ และสามารถเขียนยื่นคำร้องขอได้ตรงนี้เลยนะคะ พอกดส่งขึ้นไปนะคะ ค่ะ หากเรายื่นคำร้องขอแล้วนะคะ จะมาขึ้นตรงหัวข้อตรงนี้ค่ะ หากเรายื่นคำร้องขอเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบบรรทัดที่1นะคะ ถ้าหากทางโปรแกรมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญตอบรับแล้วนะคะ จะมาขึ้นตรงบรรทัดที่2นะคะ จะมาเป็นเรื่องของราคาค่ะ แล้วถ้าหากเรายอมรับในราคาตรงนี้นะคะ เราสามารถกดตอบรับได้เลยค่ะ หากยอมรับแล้วนะคะ เราจะสามารถลงมาตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเพื่อเริ่มที่จะให้คำปรึกษาค่ะ หากกดที่เริ่มที่ให้คำปรึกษานะคะ เราสามารถทักทายได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการเริ่มการปรึกษานะคะ ค่ะทางตรงนี้นะคะ เราสามารถแชร์หน้าจอที่เรามีปัญหาได้นะคะ ไปยังโปรแกรมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ โดยหากเราได้รับคำปรึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดหยุดเวลาได้ตรงนี้ค่ะ แล้วนี่จะเป็นหน้าที่ให้คะแนนของผู้โปรแกรมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ